วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เกมระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความพร้อมเป็นยังไง ใครจะชนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ ขอบคุณด้วยกับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower จาก New เจริญฟาร์มาซูติคอลนะครับ 1 ซอง ผสมน้ำเย็น 1 แก้ว รับประทานได้เลยครับ กับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower รวมไปถึงกับ b q u i e t นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เคส power supply เราก็มีนะครับ เป็นแบรนด์คุณภาพจากประเทศเยอรมนีครับ ก็หาซื้อได้ที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศสำหรับ b q u i e t นะครับ มาคุยกันเลยนะครับ เชลซีกับแมนยู เชลซียังต้องเน้น 2 เกมสุดท้ายนะครับ กับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็โอ้โห ถือว่าเบียดกันสนุกเลยทีเดียว มีทีมอย่างวิลล่าทีมอย่างฟอเรสที่ก็ตามพวกเขามาติดๆ โดยเฉพาะแอสตันวิลล่านี่ก็โปรแกรมไม่ยากด้วยนะครับดังนั้นเชลซีก็ต้องเน้นกับ 2 นัดสุดท้ายนะครับ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเตะในวันนี้ก็ถือว่าโชคดีด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าพวกเขามีเกมชิงฟุตบอลยูโรปาลีกกับสเปอร์รออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าดังนั้นเกมนี้เนี่ย ก็แน่นอนละครับ อันดับในตารางคะแนนฟุตบอลลีกก็คงจะไม่ได้สลักสำคัญอะไรสำหรับแมนยูแล้วตอนนี้นะครับ มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ ฝั่งของเชลซีในเกมนี้เนี่ยก็มีปัญหาไม่น้อยครับ ไล่กันตั้งแต่แจ็คสันที่โดนไล่ออกในเกมนัดที่แล้ว เกมนี้ก็จะติดโทษแบนนะครับเจดอนซานโชก็จะไม่สามารถลงเจอแมนยูได้นะครับดังนั้นตัวเลือกของเชลซีในเกมรุกเนี่ยก็อาจจะมีการปรับได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคนที่เจ็บอย่างดาวรุ่งก็ยังเจ็บอยู่ มีข่าวว่าอาจจะดันเปโดเนโต้ขึ้นไป แต่ผมมานั่งดูรายละเอียดแล้วเนี่ย ถ้าดันเนโต้ขึ้นไปเล่นข้างบนเนี่ย บางทีตัวรุกด้านข้างมันก็อาจจะไม่ถึงกับลงตัวสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นผมว่า โอกาสที่จะออกให้ดาวรุ่งอย่างทาริกจอสออกสตาร์ทเป็นกองหน้าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยมันยังพอจัดได้หน่อย เพราะถ้าดันทาริกจอสไปเล่นหน้าเป้าแล้วเนี่ย ตัวรุกก็ยังเหลือแค่เนโต้แล้วก็มาดูเอเก้ครบเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะดัน 2 คนที่ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าเนี่ย ตัวรุกด้านบนเนี่ยมันจะไปถึงเอ็นคุนคูที่ก็อาจจะดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงหลังฟอร์มก็ไม่ดีซะเลย ดังนั้นผมก็เชื่อว่าทาริกจอสมีลุ้นสตาร์ทเลยนะครับ ส่วน 3 กลางเนี่ยก็ชุดเดิมครับ คือโคพาเมอร์ เอนโซเฟอร์นันเดส แล้วก็ลาเวีย ส่วนมาดูเอเก้ขอไปส่วนทางด้านของมอยเซสไคเซโดเนี่ยผมว่ากับการเล่นแบ็คขวาและ invert เข้ามาเป็นมิดฟิลด์ในจังหวะที่ทีมได้ครอบครองบอลเนี่ยโอเคครับหมากนี้นั้นผมก็เชื่อว่าน่าจะยังเล่นแบบนี้ไปก่อน ส่วนคู่เซนเตอร์ชาโลบากับโควิลแบ็กซ้ายก็ให้อย่างคูคูเรย่าส่วนประตูเนี่ย แน่นอนแหละครับ ตอนนี้โรเบิร์ตซานเชสฟอร์มก็อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้น ก็น่าจะเป็นประตูของฝั่งเชลซีไปนะครับ ที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองตอนนี้ตัวที่ยังเจ็บแล้วก็ไม่ได้เดินทางมากับทีมด้วยก็คือโยโรกับมัทไทส์เดลิกก็น่าสนใจตั้งแต่ประตูเลยนะครับ ว่าจะใช้ใครแต่ด้วยความที่ เกมมันเล่นตั้งวันนะพุธเนี่ยเวลาพักมันหลายวันนะครับผมก็เชื่อว่าคงจะใช้ผู้เล่นตัวหลักเพื่อจะไม่ให้ร้างเกมนานจนเกินไปนะครับประตูก็เป็นโอนาน่าแหละแนวรับเนี่ย3เซนเตอร์ผมก็เชื่อว่าลุคชอมีลุ้นที่จะสตาร์ทนะครับเล่นร่วมกันกับแม็กควายแล้วก็อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นทางด้านของมาสราวี ตรงกลางเนี่ยผมว่าดีไม่ดีก็คงจะเริ่มต้นจากชุดใหญ่ก่อนเลยครับคาเซมิโร่กับอูกาเต้นะครับส่วนตัวด้านข้างเนี่ยไม่แน่เหมือนกันก็อาจจะให้พวกอามาสมาเล่นต่อเนื่องมี ตัวด้านข้างอีกคนหนึ่งอย่างพาติกดอกูนะครับส่วนตัวรุกเนี่ยก็ตอนนี้มีให้เลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสที่ก็น่าจะยืนปักหลักแน่ๆไหนจะมีอย่างอามัดเดียโลกานาโชเมสันเมาท์ก็เลือกได้หลากหลายอยู่แล้วแต่ผมก็ยังเชื่อว่าบินตัวจริงลงเล่นหลายคนนะครับหน้าเป้าก็จะเป็นทางด้านของลาสมุสฮอยลุนนะครับก็อย่างที่เรียนครับดูจากตัวของแมนยูแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะใช้ตัวผู้เล่นแกนหลักเยอะแต่พอลงไปในสนามแล้วเนี่ยความมุ่งมั่นสมาธิต่างๆยิ่งมีข่าวผู้เล่นทีมตัวเองเจ็บบ้างฝั่งของสเปอร์เจ็บบ้างพลาดรอบชิงเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันอาจจะทำให้เกมเนี่ยไม่ค่อย เรียกว่าเสี่ยงกับการปะทะแบบที่จะเจ็บแน่นอนนะครับเกมนี้ของแมนยูเนี่ยเพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นความดุดันมันมาอยู่ทางฝั่งของเชลซีแน่ๆก็ดูจากภาพรวมครับถ้าเราไล่เรียงกันแล้วเนี่ยฝั่งของ เชลซีจะดูจริงจังในเกมนี้มากกว่าอย่างที่บอกไปส่วนแมนยูผมว่าการกลัวเจ็บมีเกิดขึ้นแน่นอนในเกมนี้นะครับดังนั้นก็คงจะเป็นเชลซีละครับที่ตอนนี้เกมรุกดูโอเค แล้วก็อยู่ที่ทาริกจอสแหละคนจริงเป็นเด็กดาวรุ่งที่มีของอยู่แล้วนะครับถ้าเล่นได้มีส่วนกับเกมได้ผมว่าก็น่าจะป่วนเกมรับของแมนยูได้เหมือนกันซื้อในเรื่องของความมุ่งมั่นครับที่ฝั่งของเชลซีมีมากกว่าดังนั้นก็มองว่าเชลซีน่าจะทำได้ดีกว่าแล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะแมนยูไปได้ในเกมวันนี้ครับ